ขอเพลงให้กำลังใจทหารหน่อยสมนึก
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวน้อยยาวีกับบ่าวอีสานส่งยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
นี่ข้าวดิข้าวมันไก่ดิ
ภูมิลำเนาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อใดให้พี่น้องได้นอนหลับ
ตอบรับไหมคะเนี่ยหญิงใหญ่
สบาย เทือกเขาโบโร
หญิงใหญ่ก็ introvert เหมือนกัน
ความตั้งใจมากมายความรักที่ดวงชีวิตที่มอดดับ
ยิ่งกว่าตาจ่อง
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า อยู่ป้อมน้อยๆกดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า โอละเฮของแม่แววมาหัวใจคงค่าคิดหอดบ้านดี อยู่ป้อมน้อยๆกดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่าหัวใจละ เสียงแม่แววมา ไปควรว่าคิดถึงบ้านดีเอาสู้แนวหน้าให้มันลาบก่อนแล้วค่อยกลับบ้านเด้อให้กำลังใจกับแนวหน้าทุกท่านนะครับ ว่าแนวหน้าแนวหลังอัด สู้สู้